รถ SUV หรูทนประหยัด และเขายังเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ก็ต้องยกให้แบรนด์ Volvo และวันนี้เจี๊ยบก็มีมานำเสนอ 1 คัน นั่นก็คือ Volvo XC60 D4 ปี 2013 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าของเขาที่มีเส้นสายที่คมชัดเจนนะคะ มีความโค้งมนลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ และยังสามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินนะคะ ตัดคาดกับโลโก้ Volvo เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และที่พิเศษเลยด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้อลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 5 ที่นั่ง และตรงนี้นะคะเป็นขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ และที่พิเศษเลยคันนี้ก็ยังมีระบบ Keyless Entry นะคะ ถ้าเราจะต้องการล็อกรถหรือปลดล็อกรถ เราสามารถพกกุญแจติดตัวไว้ แล้วก็สัมผัสตรงมือจับเบาๆนี้ค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถเราก็เพียงแค่ สัมผัสตรงมือจับเบาๆ นี่ค่ะ ก็จะสามารถเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ท้ายรถก็ยังคงความหรูหราสวยงามตามสไตล์ Volvo เลยนะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนตรงสปอยเลอร์นี้เลย ในส่วนไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เลย เขาจะมีความโค้งมนที่เรียวยาวตั้งแต่ด้านบนนะคะ ลงมาถึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ในส่วนตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ และด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด ด้านล่างสุดเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะเดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราสามารถเปิด control ผ่านรีโมทตรงนี้ได้แบบสะดวกสบายเลย แล้วภายในต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆค่ะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระมาให้ด้วยตรงนี้นะคะ เราสามารถวางสิ่งของได้บนที่กั้นสัมภาระด้วย หรือถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่ 2 ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเรียบหรูตามสไตล์ Volvo เลยนะคะ แต่ที่โดดเด่นกว่าคันอื่นๆเลยนั่นก็คือในส่วนเบาะของเขานะคะ ที่เป็นเบาะหนังสี two-tone มาด้วยสีน้ำตาลเข้มสลับกับสีเบจซึ่งสีเบจนะคะจะทำจาก เป็นเบาะหนัง Alcantara แท้ๆเลยเป็นทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งด้วย ทางในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ มีหน้าจอมาให้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆนะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ โดย control ผ่านปุ่มเมนูตรงนี้นะคะ ตรงคอนโซลกลางได้เลย ถัดกันมาในส่วนของปุ่มแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้นะคะ ปรับแรงลมได้ โดยปุ่มทิศทางของแอร์เขาจะเป็นรูปคนตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เลย แล้วก็ที่เป็นออปชันเด็ดของเขานะคะ นั่นก็คือระบบความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก็จะมีระบบ Blind Spot มาให้นะคะ การป้องกันการชนด้านหน้า การแจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็ยังมี Adaptive Cruise Control มาให้ตรงนี้นะคะ สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีไอเทมซ่อนอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ยังสามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่ง และเปิดออกมานะคะ เป็นช่องเก็บของมีที่เสียบ USB มาให้อีก 1 ตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนี้ค่ะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ สามารถใส่เอกสารได้นะคะ ภายในต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆ เขาจะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆเลยนะคะ และยังสลับด้วยทรีมสีเงินนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเอง ภายในด้านหน้านะคะ สวยงาม น่าใช้ขนาดนี้นะคะ ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเขาก็หรูหราไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลยนะคะ และในเรื่องของความกว้างคือกว้างมากๆนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยทรง SUV นั่นเองค่ะ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ และเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังมาด้วยสี two-tone เช่นกัน เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสลับกับสีเบจที่ทำจากหนัง Alcantara แท้ๆเลย ในส่วนเบาะของเขาก็ยังนั่งได้สบายๆถึง 3 ที่นั่งเลยนะคะ แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวน ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่นะคะ และยังสามารถเปิดออกมาได้นะคะ สามารถวางสิ่งของได้หรือวางอาหารได้ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ตำแหน่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ เพราะเขามีแอร์มาให้ทั้ง2ฝั่งเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ SUV หรูที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัย ต้องห้ามพลาด Volvo XC60 คันนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Open Road ทุกวันสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย